ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ โรมาโนยันโอนาน่าย้ายเฝ้าเสาให้แทบซอนสปอร์แบบยืมตัว แมนยูไนเต็ดตกเป็นข่าวต้องการโละโอนาน่าออกจากทีมหลังคว้าเซนเนอร์ลัมเมนผู้รักษาประตูทีมรอยัลอันเวิร์ปมาร่วมค่าย โดยมือกาวทีมชาติแคเมรูนไม่ถูกกุนซือรูเบน อโมริมส่งลงสนามเลยในเกมพรีเมียร์ลีกสามนัดของซีซั่นนี้หลังถูกลดระดับลงไปเฝ้าเสาในเกมคาราบาวคัพรอบสองที่บุกไปแพ้กริมสบี้ด้วยการดวลลูกโทษตัดสินโอนาน่าจึงมีแววดวลลอยแพออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดมากกว่าเอาตายบายินดี อดีตนายทวารหมายเลขสองของทีมกระทั่งดีแอตเลติกระบุว่าแมนยูไนเต็ดตกลงกับแทบซอนสปอร์ได้แล้วว่าพร้อมส่งอดีตนายทวารทีมอินเตอร์มิลานให้สโมสรในลีกเติร์กยืมตัวโดยไม่มีออปชั่นซื้อขาดต่อกรณีดังกล่าวผีแดงต้องรอให้โอนาน่าตัดสินใจด้วยว่าเขาพร้อมอำลาทีมเป็นการชั่วคราวหรือไม่กระทั่งล่าสุดเมื่อเจ็ดกันยายนโรมาโน่ยืนยันว่าผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบเก้า ปีพร้อมผละไปเฝ้าเสาให้กับแทบซอนสปอร์แล้วโดยลีกเติร์กจะปิดตลาดในวันที่ สิบสอง กันยายน อ็องเดร โอนาน่าตกลงย้ายไปร่วมทีมแทบซอนสปอร์แล้ว Here we go ตอนนี้นักเตะเซ็นสัญญาแล้วและรอการอนุมัติจากแทบซอนสปอร์ก่อนออกเดินทางในสัปดาห์หน้าโรมาโน่โพสต์ลง X แมนยูไนเต็ดทำสัญญายืมตัวซึ่งถูกเปิดเผยออกมาเมื่อวันเสาร์ไม่มีออปชั่นซื้อขาดและไม่มีค่ายืมตัวด้วย สื่อปูดโอนาน่าย้ายเฝ้าเสาแทบซอนสปอร์เหตุได้ค่าแรงสูงกว่าแมนยูหลังตกลงอำลาผีแดงไปเฝ้าเสาให้แทบซอนสปอร์เดลิเมลสื่ออังกฤษเผยเมื่อเจ็ดกันยายนว่าโอนาน่าจะได้ค่าแรงกับทีมในลีกเติร์กมากกว่าที่เขารับกับต้นสังกัดเนื่องจากแทบซอนสปอร์ไม่เสียค่ายืมตัวอันจะทำให้นายทวารจอมเฟอร์ฟะได้รับค่าเซ็นสัญญาและโบนัสกับอู่ข้าวอู่น้ำใหม่โดยเจ้าตัวจะบินไปร่วมทีมก่อนปิดตลาดของลีกเติร์กในวันศุกร์ที่สิบสองกันยายน เคลียร์ดราม่าคอบบี้ไมนูแจงชัดโพสต์ปริศนาไม่พาดพิงอโมริมหลังถูกโยงอนาคตกับแมนยูคอบบี้ไมนูกองกลางดาวรุ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาตอบโต้เสียงวิจารณ์หลังเจ้าตัวโพสต์ภาพปริศนาลงอินสตาแกรมจนแฟนบอลพากันตีความว่าเกี่ยวข้องกับสถานการณ์อนาคตของเขากับสโมสรดาวเตะเด็กปั้นวัย ยี่สิบ ปีเจอช่วงออกสตาร์ทฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ที่น่าผิดหวังหลังได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเพียง สี่สิบห้า นาทีเท่านั้นโดยมีรายงานว่าเขาเคยขออนุญาตย้ายทีมแบบยืมตัวในวันปิดตลาดแต่ถูกรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมปีศาจแดงปฏิเสธพร้อมกำชับว่าต้องต่อสู้เพื่อตำแหน่งในทีมหลังตลาดนักเตะปิดตัวดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษรายนี้ได้โพสต์ภาพชุดหนึ่งบนอินสตาแกรมประกอบด้วยภาพการซ้อมส่วนตัวภาพนั่งครุ่นคิดไปจนถึงช็อตจากภาพยนตร์ดังวิสแพลช ที่แสดงให้เห็นนักแสดงไมล์เทเลอร์ตีกลองด้วยความหงุดหงิดทำให้หลายฝ่ายมองว่าเป็นการสื่อถึงความไม่พอใจที่ไม่สามารถทำให้นายใหญ่โปรตุเกสพอใจได้ เรื่องนี้เนธานซอผู้สื่อข่าวค่ายเดลิเมลวิเคราะห์ว่า Whiplash คือหนังที่เล่าเรื่องราวของดาวรุ่ง ซึ่งพยายามเท่าไหร่ก็ไม่สามารถทำให้โค้ชของตนพอใจ และสุดท้ายต้องเจอกับแรงกดดันมหาศาล จนเกิดการตีความว่าการโพสต์ครั้งนี้อาจเป็นการเหน็บแนมอโมริม ด้านมาร์โกบริดยูทูบเบอร์ชื่อดังของ The United Stand ระบุว่าแม้จะยากที่จะตีความเจตนาที่แท้จริงของไมนู แต่โพสต์ลักษณะนี้สามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับทีมที่กำลังอยู่ในช่วงเปราะบาง พร้อมเสริมว่าเราไม่รู้ว่าไมนูต้องการจะสื่ออะไร อาจเป็นเพียงความชอบส่วนตัว หรืออาจจะเป็นการส่งสารบางอย่าง แต่ความกำกวมนี่แหละที่ทำให้เกิดการตีความในแง่ลบ ไมนูเองได้เข้ามาตอบกระแสในคอมเมนต์ด้วยคำสั้นๆว่า stretch แปลว่ายืดเส้นยืดสาย สื่อว่าอย่าคิดมาก ไม่มีเจตนาพาดพิงโค้ชเพื่อเบรกกระแสข่าวลือ ขณะที่โคพาเมอร์ตัวรุกเชลซีที่เป็นเพื่อนสนิทจากทีมชาติอังกฤษได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า Free my boy พร้อมอีโมจิรูปหัวใจ ซึ่งถูกแฟนบอลตีความว่าเป็นการสื่อว่า Free my boy หรือปล่อยเพื่อนฉันไปเถอะ จนยิ่งเพิ่มกระแสการคาดเดาในโลกออนไลน์ คอมเมนต์ดังกล่าวมียอดไลค์ทะลุหลัก หนึ่งหมื่น และแฟนบอลบางส่วนยังมองว่าอาจหมายถึงอีก สาม เดือน ก่อนตลาดนักเตะรอบเดือนมกราคมเปิดตัว ซึ่งบางรายถึงขั้นหยอกล้อว่าเชลซีอาจเป็นทีมที่พร้อมดึงตัวไมนูไปร่วมงานกับพาลเมอร์ในอนาคตก็เป็นได้ ทอล์กสปอร์ตรายงานว่าบรูโน่ แฟร์นันด์มิดฟิลด์กัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปฏิเสธข้อเสนอจาก สาม สโมสรในซาอุดิอาระเบียในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าแข้งทีมชาติโปรตุเกสยังคงสนใจย้ายไปค้าแข้งในตะวันออกกลาง และอาจพิจารณาย้ายทีมเมื่อจบฤดูกาลนี้ หากข้อเสนอและเงื่อนไขเหมาะสม ซาอุกำลังเดินหน้าเสริมแข้งดังจากยุโรปอย่างต่อเนื่องและบรูโน่ก็ถือเป็นหนึ่งในเป้าหมายระดับท็อปที่หลายทีมจับตามอง ยูไนเต็ดอินโฟกัสรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยสอบถามความเป็นไปได้กับทางเชลซีเพื่อคว้าตัวโรเมโอลาเวียมิดฟิลด์ดาวรุ่งชาวเบลเยียมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แม้ดีลจะไม่เกิดขึ้นแต่มีรายงานว่าปีศาจแดงยังคงให้ความสนใจ และอาจกลับมาเดินหน้าคว้าตัวอีกครั้งในเดือนมกราคม โดยหวังเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลาง ลาเวียวัย ยี่สิบ ปีย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันมาอยู่กับเชลซีเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่ยังไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้อย่างถาวร ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าแอสตันวิลล่ากำลังจับตาสถานการณ์ของเจดอนซานโชอย่างใกล้ชิด และพร้อมพิจารณาดึงตัวปีกชาวอังกฤษรายนี้จากแมนยูไนเต็ดแบบถาวร หากเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้ดีในช่วงก่อนถึงตลาดเดือนมกราคม ซานโชกลับมาสู่ทีมชุดใหญ่ของยูไนเต็ดอีกครั้งในฤดูกาลนี้ หลังจากปัญหากับผู้จัดการทีมเมื่อซีซั่นก่อน และนี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายของเขาในการพิสูจน์ตัวเองที่โอลด์แทรฟฟอร์ด หากวิลล่าพอใจในผลงานของเขาพวกเขาอาจเดินหน้าซื้อขาดทันทีในตลาดรอบหน้า จากเล็กน้อยสู่หายนะ รวม ยี่สิบสอง ความผิดพลาดของโอนาน่ากับแมนยูก่อนย้ายซบแทบซอนสปอร์ ย้อนรอย ยี่สิบสอง ความผิดพลาดโดยตรงของอ็องเดร โอนาน่าตั้งแต่ย้ายมาเฝ้าเสาให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนถูกมองว่าเป็นจุดอ่อนสำคัญของทีมก่อนถูกปล่อยยืมตัวไปแทบซอนสปอร์ในซีซั่น สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก อนาคตของอ็องเดร โอนาน่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะมาถึงทางตันแล้ว หลังมีรายงานว่าปีศาจแดงตกลงกับแทบซอนสปอร์เรื่องการยืมตัวนายทวารชาวแคเมรูนในฤดูกาลนี้ และนั่นน่าจะเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่าเขาไม่ได้รับความไว้วางใจอีกต่อไปแล้วโอนาน่าย้ายจากอินเตอร์มิลานมาสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม เพื่อแทนที่ดาวิดเดเคอาอย่างไรก็ตามนับตั้งแต่ที่เข้ามารับหน้าที่มือหนึ่ง เจ้าตัวได้ก่อความผิดพลาดมากมายและส่งผลเสียให้กับผีแดงอย่างต่อเนื่อง จากการวิเคราะห์แล้วโอนาน่าก่อความผิดพลาดโดยตรงถึง ยี่สิบสอง ครั้งในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา โดยเรียงตามระดับความรุนแรงของความผิดพลาดที่เจ้าตัวทำขึ้น ซึ่งแต่ละครั้งทำให้สาวกเรดอาร์มี่เอื่อมรา จนไม่อยากเห็นเขาทำหน้าที่เฝ้าเสาอีกต่อไปยี่สิบสอง เกมพบอาร์เซนอลกันยายน สองพันยี่สิบสาม เดแคนไรซ์ได้บอลจากจังหวะเตะมุมก่อนตวัดยิงบอลฉลับแนวรับแมนยูไนเต็ดทำให้บอลเปลี่ยนทิศนิดหน่อยแต่โอนาน่าที่ยืนอยู่ใกล้ๆขยับตัวได้อืดมากก่อนใช้มือข้างเดียวปัดบอลเข้าประตูซึ่งจริงๆแล้วเจ้าตัวควรจะทำได้ดีกว่านี้ ยี่สิบเอ็ด พบเบรนท์ฟอร์ดตุลาคม สองพันยี่สิบสาม นายทวารชาวแคเมรูนล้มตัวในจังหวะปัดบอลจากลูกยิงของมาเทียส ยันเซนแต่ดันมืออ่อนบอลทะลักเข้าหน้าประตูหน้าตาเฉย ยี่สิบ พบบอร์นมัธเมษายน สองพันยี่สิบสี่ จัสติน คลายเวิร์ดเลี้ยงบอลเข้าไปในเขตโทษก่อนจะตะบันบอลไปที่เสาใกล้กับที่โอนาน่ายืนอยู่แต่เจ้าตัวดันล้มช้าทำให้ปัดบอลไม่ถึง สิบเก้า พบโบโดกลิมพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ฟิลิป ซิงเกอร์เนเกิลยิงบอลลอดวางขาของโอนาน่าขณะที่เจ้าตัวพยายามกางขาให้กว้างที่สุดเพื่อเซฟบอลแต่กลายเป็นจุดอ่อนเปิดช่องโหว่ให้คู่แข่งยิงสบายๆ สิบแปด พบกาลาตาสรายพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม ฮาคิมซีเยกซัดฟรีคิกนอกกรอบเขตโทษโดยโอนาน่าล้มตัวปัดบอลกระเด็นเข้าไปซุกก้นตาข่ายหน้าตาเฉย สิบเจ็ด พบนอตติงแฮมฟอเรสต์ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ คริสวูดได้โอกาสโหม่งบอลย้อยๆย้อนกลับไปเสาสองแต่โอนาน่าปล่อยให้บอลข้ามตัวและเข้าประตูไปแบบสบายอุรา สิบหก พบโคเปนเฮเกนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม โอนาน่าพยายามกางแขนสุดเหยียดเพื่อสกัดลูกยิงระยะประชิดของลูคัสเลอลาเกอร์ได้แต่บอลกลับกลิ้งเข้าประตูตัวเองไป สิบห้า พบเวสต์แฮมธันวาคม สองพันยี่สิบสาม จารอดโบเว่นได้บอลในเขตโทษก่อนยิงแบบไม่ถนัดไปติดโอนาน่าซึ่งบอลเจ้ากำดันเด้งกลับมาชนโบเว่นพอดีทำให้เวสต์แฮมได้ประตูสำคัญ สิบสี่ พบแอสตันวิลล่าธันวาคม สองพั พันยี่สิบสาม จอห์นแม็กกินเปิดฟรีคิกจากริมเส้นบอลไม่โดนตัวผู้เล่นแมนยูไนเต็ดก่อนที่จะกระดอนคืนเข้าประตูโดยที่โอนาน่าไม่ขยับตัวแม้หลายคนมองว่าเป็นจังหวะเซฟที่ยากเพราะเป็นจุดเกรงใจแต่เขาน่าจะพยายามพุ่งปัดมากกว่าที่จะยืนนิ่งไม่ทำอะไรเลย สิบสาม พบกริมสบี้สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ชาวเวนัมได้โอกาสยิงสบายๆบริเวณฝั่งซ้ายในกรอบเขตโทษและโอนาน่าก็ยืนคุมเสานั้นพอดีแต่ดันล้มตัวช้าทำให้บอลพุ่งเข้าไปซุกก้นตาข่าย สิบสอง พบสเปอร์พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า นี่คือจุดเปลี่ยนเส้นทางของแมนยูไนเต็ดจริงๆเพราะโอนาน่าไม่สามารถป้องกันลูกยิงเบาๆของแบรนเนนจอห์นสันได้แม้มันอาจจะอยู่ในระยะประชิดก็ตามแต่เขาควรจะมีปฏิกิริยาที่ว่องไวมากกว่านี้ สิบเอ็ด พบอิปสวิชกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ปัญหาของการสื่อสารก็เป็นความผิดพลาดที่ไม่น่าให้อภัยโดยโอนาน่าพยายามวิ่งออกมาเพียงเคลียร์บอลในขณะที่แพทริค ดอร์กูดันแตะบอลคืนหลังทำให้สวนทางกันและทำให้จาเดนฟิโลจีนหลุดเข้าไปยิงประตูแบบสบายๆ สิบ พบแมนซิตี้พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ในเกมนัดชิง เอฟ เอ คัพแมนยูสร้างเซอร์ไพรส์ยิงนำแมนซิตี้ สองต่อศูนย์ และเหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีพวกเขาก็จะคว้าแชมป์แบบสบายๆ แต่โอนาน่าดันทำเรื่องเมื่อปล่อยให้ลูกยิงไกลของเจเรมี่โดกูพุ่งเข้าประตูทั้งๆที่เขายืนอยู่ใกล้ๆแต่ดันล้มตัวช้าอีกแล้วปัดบอลเข้าประตูเฉยเลยและนั่นทำให้ผีแดงต้องตกอยู่ในสถานการณ์กดดันอย่างหนักเพราะสกอร์นำแค่ สองต่อหนึ่ง แต่ท้ายที่สุดก็สามารถรักษาสกอร์ได้ เก้า พบฟอเรสต์ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ เป็นหนึ่งในการเสียประตูที่อ่อนสีมากๆของโอนาน่าเพราะจังหวะที่มอร์แกนกิฟส์ไว้ซัดไกลตรงกลางประตูบอลพุ่งห่างโกชาวแคเมรูนแค่นิดเดียวแต่เจ้าตัวดันล้มผิดทางและบอลก็เข้าประตู แปด พบกาลาตาสรายพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม จังหวะการยิงฟรีคิกลูกแรกของซีเยกโดยเจ้าตัวซัดบอลข้ามกำแพงในขณะที่โอนาน่าดันขยับไปผิดทางทำให้บอลพุ่งเข้าไปซุกก้นตะข่าย เจ็ด พบกริมสบี้สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อโดยจังหวะที่กริมสบี้ได้เปิดเตะมุมเข้าไปในเขตโทษโอนาน่าพุ่งตัวออกมาชกบอลไม่โดนแถมชนกับเพื่อนร่วมทีมก่อนที่ผู้เล่นกริมสบี้ได้โอกาสยิงประตูแบบไม่ต้องออกแรง หก พบวิกตอเรียโพเซนธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ อีกหนึ่งหายนะที่แฟนบอลผีแดงไม่เคยลืมก็คือจังหวะที่โอนาน่าได้ครองบอลในเขตโทษและมีตัวเลือกอยู่ทางกว้างแต่เขาดันเลือกส่งให้เพื่อนร่วมทีมที่ยืนใกล้กับคู่แข่งและนำไปสู่การโดนแย่งบอลตามด้วยการเสียประตู ห้า พบบาเยิร์นมิวนิกกันยายน สองพันยี่สิบสาม ลีลอยซาเน่ทำชิ่งกับเพื่อนร่วมทีมก่อนจะได้โอกาสซัดบอลบริเวณกรอบเขตโทษโดยลูกยิงดังกล่าวทั้งเบาและใกล้ตัวในทวารหัวไก่แต่เจ้าตัวล้มลงรับบอลหลุดมือเข้าประตู สี่ พบกาลาตาสรายตุลาคม สองพันยี่สิบสาม แมนยูต้องตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากจากความผิดพลาดของโอนาน่าเมื่อเขาดันส่งบอลไม่ดีไปเข้าทางของริสเมอร์เทนนั่นทำให้กาเซมิโร่จำเป็นต้องพุ่งสกัดและกลายเป็นการทำฟาวล์ส่งผลให้เขาโดนไล่ออกและกาลาตาสรายได้จุดโทษแต่โชคดีที่ลูกนี้ยิงไม่เข้าอย่างไรก็ตามการที่มีตัวผู้เล่นน้อยกว่าทำให้สุดท้ายโดนทีมดังจากตุรกีบุกมาชนะได้สำเร็จ สาม พบโอลิมปิกลียงเมษายน สองพัน ยี่สิบห้า แมนยูพลาดคว้าชัยชนะเกมแรกที่พบกับโอลิมปิกลียงในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ แปด ทีมสุดท้าย โดยแมนยูไนเต็ดสกอร์นำสองต่อหนึ่งและเข้าสู่ช่วงทดเจ็บนาทีสุดท้าย แต่แล้วโอนาน่าก็ทำเรื่องเมื่อรับบอลกระชอกหน้าประตู ทำให้รายานแชกีได้ส้มหล่นวิ่งมาแตะบอลเข้าประตูตีเสมอ สองต่อสอง สอง พบโอลิมปิกลียงเมษายน สองพันยี่สิบห้า ในเกมเดียวกันเตียโกอัลมาดาสาดบอลยาวจากกราบซ้ายเข้าเขตโทษตามปกติ แต่ปรากฏว่าไม่มีใครเข้าชาร์จถึงแถมโอนาน่าปล่อยให้บอลกระดอนตกพื้นเข้าเสียบเสาสอง โดยที่เจ้าตัวปัดไม่โดนบอลด้วย หนึ่ง พบฟอเรสต์สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ไตโวอาวานิยี่ได้โอกาสกระชากบอลลูเดียวเข้าไปในเขตโทษ แต่อยู่ดีๆโอนาน่าก็ล้มตัวก้นจ้ำเบ้าเด้งดึง ทำให้กองหน้าฟอเรสต์ได้โอกาสเลือกมุมยิงสบายๆ และแน่นอนว่าเป็นประตูไม่เหลือซาก สำหรับความผิดพลาดทั้งหมดนี้เป็นเพียงบางส่วนที่โอนาน่าได้สร้างเอาไว้กับแมนยูไนเต็ด ดังนั้นแฟนผีโปรเจกต์หรือแฟนบอลทีมอื่นอาจจะเห็นความผิดพลาดมากกว่านี้ก็ได้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ